สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะได้นำพานะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูนะครับ ช้างในทีมงานนะครับพลายน้ำแตงนะครับผม เล่นน้ำนะครับผมวันนี้เป็นวันผ่อนคลายแล้วครับของน้ำแตงนะครับ นี่ครับ สบายตัวแล้วครับแม่แม่ วันนี้เราพักอยู่ที่หนองน้ำนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับอากาศก็เริ่มร้อนนะครับแม่แม่อากาศเริ่มร้อนแล้วเราก็จะ พักช้างนะครับที่มีหนองน้ำนะครับเพื่อให้ช้างได้เล่นน้ำด้วยได้ผ่อนคลายด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมทีมงานพวกเรานะครับอยู่ด้วยกันสี่เชือกนะครับก็จะมีพลายชัยมงคลน้ำแตงนะครับแล้วก็สีดอ Khunngein แล้วก็พลายขุนทองนะครับผม ที่อยู่ด้วยกันนะครับ โอ้สนุกสนานครับ นะครับ เอาแบบเต็มที่เลยนะครับแม่แม่ เออ ดูครับ ก็ตอนนี้น้ำแตงก็เริ่มอ้วนนะครับอ้วนขึ้น เยอะเลยนะครับผมอ้วนขึ้นเยอะเลย นี่ โอ้สนุกครับ สนุกมากครับผม ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วจะขึ้นมาหรือเปล่าครับผม ควาญรักนั่งอยู่กับหลักของน้ำแตงเลยนะครับแม่แม่ นะครับดูเขาจะมีปฏิกิริยาทำอะไรนะครับ ทำแบบไหนนะครับ มาแล้วครับนี่ ดูครับดู เหมือนจะทำใส่ควาญรักหรือเปล่านะครับ น้ำแตงนี่เป็นช้างที่ ไม่เล่นงานะครับแม่แม่ ไม่ค่อยเล่นงานะครับแล้วก็ทำให้ น้ำแตงนะครับมีงายาวนะครับผม งายาวเร็วนะครับเพราะว่าน้องไม่ค่อยเล่นเล่นงานะครับไม่เหมือน ช้างเชือกอื่นนะครับ แตง เดี๋ยวเราจะลองเรียกนะครับ น้ำแตง ก็ชื่อของพายน้ำแตงนะครับผมก็เป็น เป็นช้างเกิดที่ อ่า อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะครับก็เลย อ่าปางช้างอยู่ที่นั่นนะครับติดกับแม่น้ำแตงเลยนะครับผม ก็เลยได้ชื่อมานะครับเป็นน้ำแตงนี่แหละครับผม โอ้สนุกสนานครับ ลอยอย่างกับฮิปโปครับแม่แม่ ก็น้ำแตงนะครับ ตอนที่เราไปรับตัวของน้ำแตงมาใหม่ๆนะครับควาญรักก็เคย เคยขึ้นนะครับ ขึ้นเป็นคนแรกนะครับขึ้นเป็นคนแรกเลย ที่น้ำแตงมาถึงนะครับบ้านทลาดของเรานะครับผม นะครับ แต่ตอนมาแรกๆนี่แสบพอสมควรนะครับแม่ๆนะครับ เพราะว่าอยู่ที่นั่นนี่ อ่าไม่มีคนไม่มีคนจับ ไม่มีไม่มีควานนะครับพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ น้ำแตงนี่เวลาอยู่ที่นั่นนี่ อ่านิสัยเขาไม่เหมือนอยู่ที่นี่นะครับเขาจะทำใส่แล้วก็ เวลาเจอคนเจออะไรก็จะทำใส่นะครับ มาอยู่ที่นี่ก็ เป็นอีกแบบครับแม่ๆ นะครับ แตง ก็ถือว่าเป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ มาอยู่ที่นี่ก็ ก็ถือว่าใช้ได้แหละครับแม่แม่แต่ก่อนนี่เป็นช้างที่ ที่อ่า ไม่ค่อยอยากให้ให้จับนะครับชอบหนีควานนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยนะครับมาบ้างแล้วนะครับ โอ้สนุกสนานมากครับ แต่เล่นนี่ไม่ อ่าเล่นไม่เหมือน Khunngein นะครับ เล่นแบบไม่แรงนะครับถ้า Khunngein นี่เล่นแรงนะครับ เล่นแรงมากๆเลยครับ Khunngein น้ำแตงนี่เกือบจะได้มาอยู่กับควาญรักแล้วนะครับแม่ๆนะครับ ควาญรักคิดว่าตอนนั้นคิดว่าจะซื้อนะครับคิดว่าจะซื้อ ก็พอดีก็เลยตกลงราคากันไม่ได้ครับ ตกลงราคากันไม่ได้ก็เลยไม่ได้นะครับผม ถือว่า ดวงของเรานะครับ กับน้ำแตงคงไม่สมพงกันนะครับผมเราดวงเราสมพงกับคุณทองนะครับ ก็ได้คุณทองมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วครับผม นะครับ โอ้ชูงาครับชูงาแล้ว บุ้ม ลงไปอีกแล้วครับ ก็ถ้าช้างนะครับผมได้เล่นน้ำแบบนี้ตลอดนะครับแม่แม่ เนื้อตัวของเขาก็จะจะชุ่มฉ่ำดีนะครับแล้วก็ผิวพรรณของเขาจะดีนะครับ ไม่ว่าเชือกไหนหรอกครับผมถ้าได้เล่นน้ำแบบนี้บ่อยๆนะครับ จะได้ผ่อนคลายนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ โอ้นี่ครับ ถือว่าน้ำแตงนี่อ้วนผิดหูผิดตานะครับแม่แม่ ได้มาทัวร์ นะครับได้มาทัวร์แล้วได้กินข้าวเหนียว ได้กินอาหารนะครับกับธรรมชาตินะครับผม ก็มาอยู่ที่นี่ก็ ฟันนะครับฟันของน้ำแตงก็หล่นไปสองรอบนะครับหล่นไปสองรอบ โอ้สนุกสนานมากครับ อืม ก็เราควานช้างนะครับผมเวลาเห็นช้างได้เล่นน้ำแล้วเขามีความสุขก็ ถือว่าดีใจนะครับแม่แม่ดีใจ นะครับ เราเลี้ยงช้างเราก็หวังให้เขามีสุขภาพนะครับที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีนะครับ นิ่งครับนิ่งครับแตง เดี๋ยวผมจะลองเรียกนะครับ แล้วเขาจะขึ้นมาหาผมไหมนะครับ น้ำแตง น้ำแตง ไม่ฟังครับไม่ฟังนะครับ ถือว่าเดินมาขนาดนี้นะครับมานั่งขนาดนี้นะครับ เขาไม่ขึ้นมาแล้วเขาไม่ทำใส่นี้ก็ถือว่า นิสัยของเขาก็ ดีพอสมควรนะครับแม่แม่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็ได้นำพาพ่อพ่อแม่แม่นะครับมาชมนะครับ ช้างเล่นน้ำเนาะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ